สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีเนื่องในวัน หยุดเนาะวันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวาคม 2566 วันนี้ ซึ่งในอดีต ที่ผ่านมาเป็นวันสำคัญที่พวกเราเนาะทุกท่านทุกคนที่ มีอายุหน่อย ก็น่าจะรู้ดีเนาะว่าวันนี้เป็นวันพ่อ ที่ทุกหน่วยงานทุกพื้นที่ทุกจังหวัดทุก <laughs> อำเภอตำบลหมู่บ้านได้จัดงานที่ยิ่งใหญ่มาก ทุกวันที่ 5 เนาะเพื่อน้อมระลึกนึกถึงพระคุณ อันยิ่งใหญ่ ของยอด พระมหากษัตริย์ผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่เนาะ70 ปีที่พระองค์ทรงครองราชย์เนาะได้ทำคุณประโยชน์ ให้เกิดขึ้นให้กับพวกเรา ทุกท่านทุกคนน่าจะทราบดีรู้ดี วันเวลา มันเปลี่ยนไปเนาะผ่านไปเปลี่ยนไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเนาะ แต่คุณงามความดี สิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำเนาะ ได้ทรงกระทำไว้เราก็ยังน้อมระลึกนึกถึงพระคุณของพระองค์อยู่ ถึงเวลาวันเวลาจะเปลี่ยนไปมีพ่อใหม่พ่อเก่าเนาะ แต่ว่าพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ก็ได้ ทรงทำคุณประโยชน์ ให้กับประเทศชาติเนาะ ถ้าจะพูดกันจริงๆว่าพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน พระองค์ก็มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ ไม่แตกต่างกันเนาะ ทรงสร้างทศพิธราชธรรมนะ ทรงสร้างคุณประโยชน์นะคุณประการ ทุกๆพระองค์นะ มี คุณูปการ ทุกๆพระองค์ แต่ว่าจะ แตกต่างกัน แต่พระองค์ร.9เนี่ย พระองค์ทรงครองราชย์มานานเนาะ70 ปีเหนือกว่าพระมหากษัตริย์ใดๆในโลกเนาะ คุณประโยชน์คุณประการที่พระองค์ทรงกระทำไว้ก็เลยยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ สุด เหนือจากขนานับเนาะพวกเราก็เลยน้อมระลึกนึกถึงพระองค์ถึงแม้ว่าพระองค์จะ จากพวกเราไปนานแล้วเนาะเป็นเวลา 7-8 ปีแล้ว ตั้งแต่ปี 59 ที่พระองค์จากพวกเรา แต่ พระคุณ ที่ยิ่งใหญ่ก็ยังทำให้พวกเราน้อมระลึกนึกถึงพระองค์ บางท่านบางคนก็ยังจัดวันพ่อเนาะภายในวันนี้เนาะเพื่อกราบน้อมระลึกนึกถึงพระคุณของพ่อของเราเองที่ให้กำเนิดนะให้ชีวิตนะให้เลือดเนื้อแก่พวกเราเนาะ ก็ยังกล่าวทักทายกันสวัสดีวันพ่อเป็นวันที่เรา ติดกันมาเนาะว่าเป็นวันนี้คือวันพ่อ เมื่อก่อนทุกๆปีเนาะเราจะบางคนก็ถึงกับต้องลางานเนาะเพื่อ กลับไปเนื่องในวันนี้โดยเฉพาะนะกลับไปกราบ แทบเท้าพ่อขอขมาลาโทษพ่อ ขอพร จากพ่อเนาะให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตนะเพื่อจะมากลับมาประกอบอาชีพการงานให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ ถ้าคนที่มีอายุหน่อยจะรู้เนาะว่าวันนี้มันสำคัญจริงๆเนาะสมัยก่อนนะสำคัญจริงๆเมื่อก่อนมันก็ไปเนาะทุกวันพ่อวันที่5ไปที่สนามหลวงโอ้โหจุดพลุจุดอะไรเนี่ยอลังการงานสร้างมากเนาะอลังการงานสร้างมาก ถ้าคนสมัยก่อนที่คน ที่มีอายุหน่อยจะรู้ดี หอบหิ้วลูกหลานโอ้ยไป จอดรถนี่เป็นเดินต้องเดินเท้านี่ประมาณ5 กิโลเนี่ยเดินเอา เมื่อก่อนผมแถวอยู่แถวจรัญสนิทวงศ์ ต้องเดินต้องเดินเดินจากไอ้จรัญมา ข้ามสะพาน ข้ามสะพานโอ้ยเดินไกลมากประมาณ5 กิโล เพื่อมาร่วมงาน ที่เขาจัดมหรสพอะไรต่างๆเพื่อเฉลิมฉลอง เทิดพระเกียรติเนาะเทิดพระเกียรติให้กับองค์ร.9เนาะ มันทำไปทุกปีมันเกิดความ คือมันอิ่มในใจเนาะมันอิ่มในใจ ทุกวันนี้มันก็ผ่านมาแล้วเนาะมันผ่านมาแล้ว กาลเวลามันเกลื่อนกินสรรพสัตว์พร้อมกับตัวมันเองเนาะครับเนาะไม่มีอะไร ที่อยู่คงทนถาวรแม้แต่ตัวเราเนาะแม้แต่ตัวเราเองไม่วันหนึ่งใดวันหนึ่งก็ต้องจากไป ก็เหลือไว้แต่ความทรงจำดีๆเนาะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ เป็นความทรงจำดีๆก็คือการทำความดีเนาะการทำความดี ยิ่งทำมากเท่าไหร่โลกยิ่งจำเนาะอย่างองค์ร.9พระองค์ทำมาก ทรงทำมากเนาะพอทำมากโลกก็เลยจดจำเนาะ เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นศาสนูปถัมภกที่ยิ่งใหญ่เหนือพระมหากษัตริย์ใดๆในโลกเนาะ องค์ร.9เนาะทำให้คนทั้งโลกยังจดจำพระคุณของพระองค์เนาะ ถ้าน้อมมาหาตัวเราเองเนาะ ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปเนาะ เราจะทำอะไรให้โลกได้จดจำเนาะ ท่านบอกว่า วัวควายตายเหลือไว้เช่นเขาหนังเนาะช้างตายยังเหลืองาเป็นศักดิ์ศรี ตัวเราตายเหลือไว้แต่ชั่วดีบรรดามีประดับไว้ในโลกา วัวควายตายเนี่ยก็เหลือเขาเหลือหนังเหลือไว้เป็น <laughs> เครื่องเตือนความทรงจำเนาะแต่คนเราเนี่ยไม่มีอะไรจริงทำไม่ดีไว้เขาก็จดจำสิ่งที่ไม่ดีที่เราทำ คนนั้นคนนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เนาะถ้าเราทำดีเอาไว้เนาะ คือคนนั้นดีนะเมื่อก่อนเขาได้สร้างอย่างนั้นอย่างนี้เอาไว้ ให้โลกได้จดจำคุณงามความดีเนาะ สิ่งที่เหนือที่สุดก็คือตัวเราเองรู้ตัวเราเองว่าเราทำประมาณไหนเนาะ เราทำแล้ว ตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนเนาะ วันนี้ก็เลยมาทักทายสวัสดีในวันหยุดของใครหลายๆคนเนาะ เพื่อน้อมระลึกนึกถึงพระคุณที่ยิ่งใหญ่ขององค์ร.9ที่ได้กระทำไว้แก่พวกเราทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ไม่ว่าพระองค์จะสถิตณสถานที่แห่งใดก็พระองค์ก็คงจะรับรู้ด้วยญาณวิถีว่า พวกเราคนไทยทุกคนแม้แต่ชาวต่างชาติเองก็ยังระลึกนึกถึงพระคุณ อันยิ่งใหญ่อันประเสริฐของพระองค์อยู่ไม่มีวันเสื่อมคลายนะครับเนาะ ก็มาให้กำลังใจทุกท่านทุกคน ไม่ว่าจะประกอบอาชีพการงานอะไรก็ขอให้ ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะครับเนาะ ขอให้ใช้สติปัญญาในการทำงานเนาะอย่าใช้อารมณ์ทำงานแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไป ก้าวไปสู่ความสำเร็จนะครับเนาะก็ขอให้ โชคดีทุกท่านทุกคนขอให้เฮงๆขอให้ปังๆทุกท่านทุกคนนะครับผมทักทายสวัสดีวันหยุดครับสวัสดีครับ